สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงบทสุดท้ายของงานและพลังงานนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเครื่องกล เครื่องกลคืออะไร เครื่องกลก็คือเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ช่วยผ่อนแรง หรือว่าช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานให้ง่ายขึ้นนะคะ โดยเครื่องกลพื้นฐานเนี่ยจะมีอยู่ หก ประเภทได้แก่คาน ริม พื้นเอียง ล้อกับเพลา สกรู และก็รอกนะคะ โดยนะคะเราจะมาหาประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องกลนะคะ จะมาหาประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องกล โดยประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องกลนะคะ สามารถหาได้จากงานที่ได้จากเครื่องกล หารด้วยงานที่เราให้แก่เครื่องกลคูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประสิทธิภาพก็จะคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยงานนะคะ งานสัญลักษณ์คือ W ใช่ไหมคะ หาได้จากแรงคูณกับระยะ หาได้จากแรงคูณกับระยะ แต่ในที่นี้นะคะ ในเรื่องของเครื่องกลอาจจะแทนงานที่ได้ แรงที่ได้ก็คือน้ำหนัก น้ำหนักของวัตถุนะคะ ก็คือเป็น W นะคะ งานที่เราให้ก็คือจะแทนด้วย F นะคะ โดยงานที่ให้ก็คือเป็นการงานที่ออกแรง ส่วนงานที่ได้รับก็คือเป็นงานที่เราได้รับจากการออกแรงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ จะมาดูการหาประสิทธิภาพของเครื่องกลข้อที่หนึ่งนะคะ บอกว่าเมื่อออกแรงงัด งัดค้อนนะคะ งัดค้อน ออกแรง F เนี่ยเท่ากับ แปดสิบ นิวตันนะคะ งัดค้อนทำให้ค้อนนี่เอียงจากแนวเดิม ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร พร้อมกันนั้นค้อนจะงัดหัวตะปูขึ้นจากพื้น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตรนะคะ ถ้างัดหัวตะปูนี่ ถ้าแรงที่งัดหัวตะปูนี่มีค่าเท่ากับ สามร้อย นิวตัน อ่ะ ตัวสัญลักษณ์ W ไม่ใช่งานนะคะ แต่เป็นการ แต่เป็นแรงที่งัดตะปูขึ้นนะคะ เท่ากับ สามร้อย นิวตัน จงหาประสิทธิภาพของเครื่องกลนี้ เขาให้หาประสิทธิภาพนะคะ เราก็หาประสิทธิภาพจากงานที่ได้ ส่วนด้วยงานที่ให้ คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ที่จริงแล้วประสิทธิภาพนะคะ จะใช้สัญลักษณ์ก็คือ E double F นะคะ อ่า E double F นะคะ น่าจะเป็นการพิมพ์ตกนะคะ ให้เด็กๆเติมลงไปด้วยนะคะ งานที่ได้เนี่ยคืออะไร คืองานที่ออกแรงงัดหัวตะปูนี้ได้เท่าไหร่นะคะ ได้เท่าไหร่ ได้แรงเนี่ยเท่ากับ สามร้อย นิวตันนะคะ งัดหัวตะปูเนี่ยขึ้นได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เมตร หารกับงานที่ให้ก็คือเป็นงานที่ออกแรงกับค้อนนะคะ ก็คือ แปดสิบ นิวตัน คูณกับค้อนที่เอียงไประยะของค้อนที่เอียงไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรนะคะ คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้ประสิทธิภาพเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คำนวณออกมานะคะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณกับ สามร้อย นะคะ เป็น สาม นะคะ เป็น สาม อ่ะ ศูนย์ ตัดไปหนึ่งตำแหน่ง แปด คูณ ศูนย์จุดแปดสิบ คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ ได้ แปด ห้า สี่สิบ ได้ สี่ นะคะ อ่ะ สาม คูณ หนึ่งร้อย ก็เป็น สามร้อย หาร สี่ ก็จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประสิทธิภาพ ในการออกอ่าในการที่ออกแรงกับค้อนงัดตะปูขึ้นนะคะ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูข้อที่สองนะคะ ข้อนี้โจทย์ผิดนะคะ ให้เด็กๆแก้โจทย์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโจทย์เดิมนะคะอ่ะ โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องของริมนะคะ ริมที่ใช้ตอกตอกเข้าไปในเนื้อไม้นะคะ เขาบอกว่าริมเนี่ยยาว ศูนย์จุดสอง เมตร เมื่อออกแรงตอกสี่ร้อย นิวตัน ก็คือเป็นแรงที่ให้นะคะ ตอกเข้าไปในแท่งไม้จะทำให้เนื้อไม้แยกออก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตรนะคะ ถ้าแรงต้านไม่ แรงต้านของไม้เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน จงหาประสิทธิภาพของเครื่องกลแรงต้านของไม้คือแรงที่เราได้รับนะคะ ประสิทธิภาพของเครื่องกล อี ดับเบิล เอฟ นะคะ หาได้จากงานที่ได้ ส่วนด้วยงานที่ให้นะคะ งานที่ให้ก็คืองานที่เราออกแรงกับริมนะคะ ออกแรงตอกนะคะ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ งานที่ได้เนี่ยคืองานที่ แรงต้านของเนื้อไม้ที่เนื้อไม้แยกออกจากกัน โดยได้แรงเนี่ยเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย นิวตัน ก็ไปคูณกับระยะนะคะ ระยะของเนื้อไม้ที่แยกออกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมตร ก็จะได้งาน และงานที่ให้คืองานที่ออกแรง ตอกริมเข้าไปในเนื้อไม้ก็คือ สี่ร้อย นิวตัน คูณกับระยะของริมก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ว่า ศูนย์ หนึ่งพันสองร้อย คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ หนึ่ง สอง เลื่อนจดไป สอง สิบสอง ห้า เป็น หกสิบ นะคะ สิบสอง ห้า เป็น หกสิบ ด้านบนก็จะเป็น หกสิบ นะคะ อันนี้ก็เลื่อนจุดไป หนึ่ง อ่ะ สอง สี่ เป็น แปด เป็น แปดสิบ นะคะ ตัดศูนย์ตัดศูนย์ก็จะเป็น หกส่วนแปด นะคะ เป็น หกส่วนแปด คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถตัดได้อีก ตัดได้อีกเป็น เอา สอง ตัดเป็น สามส่วนสี่ คูณกับ หนึ่งร้อย ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประสิทธิภาพของเครื่องกลนี้เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ จากรูปเนี่ยจะเป็นการอออกแรงกระทำกับรอกนะคะ โดยนะคะ โดย โดยออกแรงดึง ห้าร้อย นิวตัน มีวัตถุคล้องอยู่กับรอก สี่สิบ กิโลกรัมนะคะ โดยการที่วัตถุคล้องอยู่กับรอกนะคะ ก็จะมีน้ำหนักของวัตถุตกลงก็คือ เอ็ม จี นะคะ M ก็คือมวล ก็คือ สี่ร้อย กิโลกรัม คูณกับ G ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วง สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ตัวนี้นะคะจะเป็น เอ็ม จี หรือว่าน้ำหนักของวัตถุนี้นะคะ เราจะหาประสิทธิภาพได้จาก E F F เท่ากับ เท่ากับ งานที่ได้ ส่วนด้วยงานที่ให้ คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยนะคะ โดยงานที่ได้เนี่ยคือ เอ็ม จี คูณกับ S ส่วนงานที่ให้ก็คือจะเป็น แรงที่ออกเนี่ย แรง F เนี่ย ห้าร้อย นิวตันเนี่ย คูณกับ S นะคะ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ทราบว่าออกแรงดึง ห้าร้อย นิวตันเนี่ย ได้ระยะเท่าไหร่ แต่เราทราบว่าถ้าออกแรงดึง ห้าร้อย นิวตันเนี่ย เกิด เคลื่อนที่ลงมาเป็นระยะเท่าไหร่ แรง สี่สิบ กิโลกรัมก็จะเคลื่อนที่ขึ้นเป็นระยะเท่ากัน ซึ่งมันมีระยะที่เท่าๆกันนะคะ เราก็สามารถตัด S ออกได้เลย เราก็จะได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ย สามารถหาได้จาก เอ็ม จี หารกับ F คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แทนค่าลงไปเลยนะคะ แทนค่าลงไปเลย M ก็คือ สี่สิบ กิโลกรัมนะคะ สี่สิบ กิโลกรัม คูณกับ G ก็คือ สิบ เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนะคะ หารกับ ห้าร้อย นิวตันนะคะ ห้าร้อย นิวตันคูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คูณกับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ สี่หารห้า คูณกับ หนึ่งร้อย หรือว่า สี่ร้อย อ่ะ ข้างบนก็จะเป็น สี่ร้อย เนาะ สี่ร้อย หารห้านะคะ หารห้า ก็จะได้ว่าประสิทธิภาพนะคะ ห้า แปด สี่สิบ ประสิทธิภาพเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เด็กๆกลับไปดูไปจดลงแล้วก็ไปทบทวนของตัวเองนะคะ จบแล้วเนื้อหาในเรื่องของงานและพลังงานนะคะ จบแล้ว และครูจะใช้เนื้อหาในบทนี้ในการออกข้อสอบกลางภาคนะคะ ในการออกข้อสอบกลางภาค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ